ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไปโรงเรียนใหม่ครั้งแรกจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ไปกันเลยปิ้ว นี่ทับทิมลูกทับทิมตื่นได้แล้ว ตอนนี้วันนี้ลูกต้องไปโรงเรียนใหม่นะ ค่ะแม่ เดี๋ยวรีบลุกไปเลย รีบไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า อืม สิบนาทีผ่านไป เสร็จแล้ว ไปแต่งตัวดีกว่า ตื่นเต้นจังเลยได้ไปโรงเรียนใหม่ครั้งแรก ตื่นเต้นตื่นเต้น รีบไปดีกว่าจะได้ถึงไวๆ อืม เสร็จแล้ว หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาถึงโรงเรียนแล้ว หู โรงเรียนสวยมากเลย โรงเรียนเด็กอินเตอร์ใช่ไหมเนี่ย ดูสิ มีเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อุ๊ย อันนี้ครูจิลลี่นี่นะ สวัสดีค่ะคุณครูจิลลี่ อ้าว หนูเด็กใหม่ใช่ไหมจ๊ะ มาได้เลยจ้ะ เข้าห้องตาม เดี๋ยวครูพาไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อืม มาถึงแล้วจ้า ค่ะ เอ้า อันนี้ใครล่ะ เด็กใหม่จ้า โอเค นี่ เธอแนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังสิ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ ทับทิม ชื่อจริงยาดาถนอมกิจ โอเคจ้ะ ไปนั่งตรงนู้นได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ นี่นักเรียนจ๊ะ วันนี้คุณจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ อะไรดีคณิตศาสตร์กัน เอ้ยไม่เอาดีกว่า ศิลปะนะจ๊ะ ศิลปะแล้วก็สามารถวาดรูปได้หลายแบบ ติ้งหนอง ติ้งหนอง ได้เวลาไปทานข้าวแล้วค่ะ โปรดทราบ อ่ะนักเรียนไปทานข้าวได้จ้ะ เออโอเคค่ะ นี่พวกเธอก็แนะนำเพื่อนใหม่ให้ไปกินข้าวด้วยล่ะ ค่ะครู นี่เธอพาฉันไปกินข้าวหน่อยสิ พอดีฉันพกกล่องข้าวมาเองแล้วอ่ะ ขอโทษนะ เธอพาฉันไปกินข้าวหน่อยสิ โอเค แต่ฉันขอไปชวนเพื่อนก่อนนะ เพื่อนเธอคนนี้เหรอ ใช่ ไป นี่เด็กใหม่อะไรคะครู เดี๋ยวตอนเที่ยงเธอจะต้องมาสอบคณิตศาสตร์กับครูนะ เพราะครูจะแคสตัวเป็นคนไปแข่งความเป็นเลิศค่ะ แล้วทำไมเพื่อนเธอไม่มา กันแล้ว เธอต้องเดินไปตรกกระแรกกระรกกระแรกนะ เลี้ยวซ้ายออกประตู เลี้ยวซ้ายอีก ตรงไป เลี้ยวซ้ายนะ ถ้าตรงไปอ่ะ เลี้ยวซ้ายต่อเลย โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีก ก็จะเจอโรงอาหารแล้ว โอเค ขอบคุณนะ เมื่อตอนกินข้าวเสร็จ เออ เธอฉันกินข้าวเสร็จแล้ว ฉันกินเสร็จแล้ว ไปกัน ไปเข้าห้อง โอเค แต่วันนี้ครูบอกว่าจะพาไปห้องสมุดด้วยแหละ งั้นเราไปเลยกันไหม โอเค บางคนเขาก็ไม่ไปอ่ะ โอเค กระโดกกระเดกกระโดกกระเดกลาลาลา ปือตื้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 อ อืมสบายใจจัง ตอนสี่โมงเย็น เออเพื่อนๆนี่ก็สี่โมงเย็นแล้วฉันต้องกลับบ้านแล้วอะ โอเค บ๊ายบายนะ ทับทิม ฉันต้องกลับบ้านแล้วนะ โอเคบ๊ายบายนะทับทิม อืม